ทุกคนเคยดูมีมนี้ไหมครับ นั่นแหละครับคือมีมที่ผมรู้สึกชอบมากในช่วงนี้ คือเป็นมีมที่ The Flash วิ่งมาเรื่อยนะครับ แล้วก็ทำท่ากางปีกกางแขนนะครับโอ้โหโคตรฮาเลยนะฮะทุกคน ซึ่งผมก็ไปหา map ใน Roblox จนเจอนะครับ map ที่มีชื่อว่า Flashpoint นะครับ ซึ่ง map นี้ก็เป็น map ที่เอ่ออิงมาจากเอ่อหนังเรื่อง The Flash หรือซีรีส์ The Flash นะฮะทุกคนมาจากฮีโร่ตัวนั้นนั่นเองนะ ซึ่งในคลิปนี้เราก็จะมาทำการลองเล่นกันนะฮะทุกคนมา โอเค มีพลังที่ติดอยู่ประมาณมุมขวาของผมนะครับ Toggle Speed Slow Down Flash Time Boost Attack ซึ่งผมก็ลองมาหน่อยหนึ่งแหละ ว่ามันจะเกิดจังไหนขึ้นบ้าง โอ้โหมีอะไรให้ผมทำด้วยโอเค เดี๋ยวผมจะมาเปิดไอ้ตรงนี้อาจจะมีเสียงรบกวนนิดหน่อยนะครับ โอเค เดี๋ยววันหนึ่งนะ เปิดตรงนี้ปุ๊บ ไป let's go นี่โอ้โหวิ่งโคตรเร็ว The Flash โคตร The Flash เลย นี่กด boost ไปนี่โอ้ยโอ้โหโคตรเร็ว อุ้ยอุ้ยนี่นี่มีพลัง Flash Time ด้วยปึ้งเยี่ยวโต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 ฟุบโอเควิ่งหนีวิ่งหนีกันวิ่งหนีชาร์จพลังโอเคโอเคโอเคปุ๊บปุ๊บไป Flash Time จุบนี่ต่อยให้หมดต่อยให้หมดต่อยให้หมดก่อนที่พลังจะหมดอุ้ยพลังจะหมดแล้วไปโอเค นี่แหละฮะคือทักษะที่ผมเล่นตอนช่วงแรกๆนะครับเออผมลองเล่นพวกมันประมาณสักห้านาทีได้โอเคแล้วผมก็ใช้ Flash Time นะครับไประยะใกล้ในระยะสี่ร้อยเมตรฟุบแล้วก็ต่อยจุบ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 พลัง super Flash speed ปั๊บโอเควิ่งหนี โคตรขี้ขาดโอเคไปแล้วไปแล้วปั๊บวิ่งระยะสี่ร้อยเมตรปังต่อยชุบอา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 ชุบทำไมต่อยไม่เข้าวะนี่ไงเข้าแล้วเออเรียบร้อยภารกิจเสร็จสิ้นโอเคเฮ้ยมันยังเหลืออีกเหรอไปไปไป let's go let's go boy ในระยะสี่ร้อยเมตรสามร้อยเมตรสองร้อยเมตรเหลือไหมอีกตัวหนึ่งอะโอ้โหผมตุยเฉยโดนอะไรอะมีภารกิจให้เราทำอีกอะไป let's go กด speed up ไปด้วยไม่รู้มันช่วยหรือเปล่าไปใส่บูทไปครับวิ่งมาแล้ววิ่งโอเคไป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 วิ่งข้ามโลกวิ่งข้าม map วิ่งข้ามจักรวาลแล้วก็ใช้พลัง Flash Time ต่อยไปปุ๊บปุ๊บหลบแบบ Matrix ปั๊บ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 แล้วก็หลบไป ด โอเคโอเคกลับไป ปุ๊บ เจอฉันแน่ในระยะห้าร้อยสี่ร้อยสามร้อย ปุ๊บ เออจุบอะจุบอะจุบ อืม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 โอเคป้าม โอเคหมดแล้วไอ้พวกน่าสมเพช ฉันจัดการพวกแกได้หมดแล้วยังมีภารกิจใหม่อีกโอเคใช้เวลา Flash Time อุ้ยไม่ใช่เวลานี้ใช้ต้องใช้ boost โอ้ไม่ใช้ boost กับใช้ Flash Time ไปด้วยเสียเวลาเปล่าหลบตึกแล้วใช้พลัง Flash Time ต่อยไปปุ๊บ ปั๊บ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 การเคลื่อนไหวระดับพระเจ้าปั๊บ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  โอเคโอเคเก็บตังค์เก็บตังค์โอ้ยจะหมดแล้วพลังจะหมดแล้ว รีบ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 โอ้โหผมว่าไม่ไหวละ โอเควิ่งก่อนวิ่ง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 วนรอบวิ่งวนรอบ เราก็กลับไปปึ๊บปั๊บโอเคปั๊บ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 อือโอเคหมดแล้วฮ่าภารกิจเสร็จสิ้นไปกันต่อ มีภารกิจไหนให้ฉันทำอีกนะโอ้โหยังมีอีกเหรอโอ้โห ใช้แรงงานดีแท้นี่ใช้พลังบูทไปเลยป๊าบข้ามจักรวาล อุ้ยข้ามเกินไปไหมเนี่ย โอเคชาร์จพลังวิ่งไปเดี๋ยวดูแฟตพลัง Flash Time เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอพักก่อนขอพักก่อนเดี๋ยวจะเพิ่งทำงานแป๊บนึง เก็บมีมีเสื้อให้ใส่ด้วยแป๊บนึง นี่ไงโหโคตรเท่เฮ้ยมีเสื้อ The Flash ให้ใส่ด้วย เย้ The Flash Movie อันนี้ Justice League นะครับ yes อันนี้ The Young Flash Dark Flash นี่ The Flash ซีซั่นหนึ่ง เอาอะไรดีอ่ะ นี่ The Flash Movie อันนี้เท่สุดแล้วเออลองอันนี้นี่ผมกลายเป็น The Flash เต็มตัวแล้วจากเมื่อกี้กลายเป็น RatchaiTh โอเคมาเรามารับบทในฐานะของ The Flash กันเถอะ ไปเมื่อกี้เป็นแค่หนุ่มนอกเครื่องแบบนะครับตอนนี้เป็นในเครื่องแบบแล้วไปใช้พลัง The Flash โอ้ยแรงเกินไปแรงเกินแรงเกิน เดี๋ยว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  ไปวิ่ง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 ใช้พลัง Flash Time ปุ๊บต่อยไป จุ๊บอืมต่อยไม่โดนครับพี่หนุ่ม โอเค เหลือไหม โอเคไม่เหลือละ ไปต่อปุ๊บ โอเคหุยมีภารกิจได้ทำอีกโอ้โหอาชญากรรมเมืองนี้มันเยอะจังวะ ไปต่อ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  โอ้ยอาจจะมีเสียงสั่นหน่อยนิดนึงนะครับเพื่อความสมจริง นะครับโอเคโอเควิ่งวนรอบกัน ทำหมดทำรอบทำรอบต่อยเล็งตัวเลยมาได้มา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 อือปั๊บไปกันต่อมีภารกิจไหนทำอีกหนอ เราก็จะทำให้หมดนี่มามีแกโอ้โหมีให้เยอะจังวะ ให้พักบ้าง อาชญากรบ้างอย่างเยอะเลย กำลังไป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 ป๊าบโอ้โหแรงเกินแรงเกิน ทิ้งระยะห่างไว้ วิ่งวนรอบ พลังของ The Flash เราทำได้เสมอเออผมก็งงว่าทำไมโจรมันยิงทันเราได้วะหรือว่ามีพลัง The Flash เหมือนกันเออแต่ไม่รู้แหละใช้พลังของ Flash Time ป๊อปป๊อปพลังที่ไม่มีใครตามทันได้แม้แต่ลูกกระสุนก็สามารถหลบได้ในภายในพริบตา โอเคเรียบร้อย พวกแกไม่มีสิทธิ์ ตอนนี้ตุยเรียบร้อยโอ้โหยังเลยก่อนเพราะมันให้กดตามเหรอโอ้คล้ายๆแบบตบปลาเลยฮะ ตบตามตบปั๊บปั๊บ yes โอเคปลดระเบิดได้เรียบร้อย เลเวลสามถึงสี่แล้วมีภารกิจไหนให้ทำอีกหนอ อุ้ยยังมีอีกเหรอ ไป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 ฟุบฟุบฟุบ ฟุบฟุบเราเป็นเบอร์รี่อาเลนนะครับใช่แหละเออเบอร์รี่อาเลน ใช่ป่าวะเออ boost ใช้พลัง boost ไป อู้ชนตึกโอ้โหเดทเรียบร้อยอู้ย bug bug เวอร์เวอร์ โอเคไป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  เจ้าลัง Flash Time ปัง นี่ที่เดิมอีกแล้วนะแกเนี่ยโอ้โหมีให้ปลดระเบิดเลยฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราต่อยพวกนี้เรียงตัวกัน ไอ้พวกสามตัวบาท นี่เรียบร้อยปลดพลัง Flash Time เกตเลิกเลิกใช้พลังก่อนแป๊บหนึ่ง โอเคป่ะโอ้โหเวลาไม่ใช้พลังนี่ก็เดินชิวนั่นแหละ ดูดิเฮ้ยเดินให้มันเร็วๆหน่อยเหมือนปกติอะเฮ้ยไม่ต้องเดินชิวขนาดนี้ก็ได้ โอเคปั๊บโอเคปลดระเบิดกันเหลืออีกครึ่งวินาทีไม่ใช่ดิครึ่งนาทีสามสิบวิ โอเค level up แล้วช่วยโลกไว้ได้อีกครั้งหนึ่ง มาไปดูว่ามีภารกิจอะไรอีก มีมาเยอะเลย โหถ้าได้ภารกิจละล้านนี่เราได้ตังค์เป็นโอ้โหร้อยล้านเลยนะทุกคน ร้อยภารกิจเราก็ได้ร้อยล้านอะคิดดูเอาโอเควิ่งวน รักษาระยะห่างของไวไลที่ยิงทันเราได้แม้เราจะมีพลัง super super Flash นั่นเอง นี่ทักษะการต่อสู้ของผม เรียนมาตั้งแต่ใดมาฟึบ แต่การต่อสู้นี้ก็ไม่เท่าผมต่อสู้กับไอรอนแมน เกี่ยวอะไรไอรอนแมนนะเอ้ยนั่นมันแบรี่อพาร์ตเมนต์นี่ว่า น่าสนใจว่ะผมก็อยากไปด้วยเหมือนกันอุ้ยชนตึกตายก็ในชีวิตจริงได้ตายแล้วเนี่ย ไม่ใช่แค่วิ่งนะวิ่งก็ตายแล้วทุกคนเออใครจะทนกับแรงเสียดทานกดดันนี้ได้วะ ไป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  พังพลังระดับ cosmic อุ้ยมีให้ปลดระเบิดได้ทุกคนโอ้โหโคตรเยอะ โคตรโคตรพ่อโคตรแม่เยอะอะทุกคนถอยก่อนเออไม่ไหวแล้ว ปังถอยก่อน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 มีเวลาจำกัดด้วยโอ้โหทุกคน มีเวลาจำกัดด้วย Flash Time อุ้ย อะไรอ่ะทำไมภาพมันกระพริบกระพริบ อุ้ยเหลือไม่กี่นาทีแล้ว ต่อยให้หมดต่อยให้หมดต่อยให้หมด โอเค ไหนระเบิดไหนระเบิดไหนระเบิด ปลดปลดพลังก่อน โอเคปลดระเบิดด้วยการกดที่หน้าจอ เอ้ยเอ้ย เฮ้ยอีกรอบหนึ่ง สิบเอ็ดสิบเฮ้ยเร็ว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 โอ้โหโคตรกดดันนะอย่าทำเป็นวินาทีแบบนั้นดิ โอเค เรียบร้อยสำเร็จ ไป let's go ผมอยากลองไปอพาร์ตเมนต์เลิกทำ quest ไป let's go ฉันจะไม่ทำภารกิจแล้วไหน อพาร์ตเมนต์แบรี่อะไรโอ้โหนั่นไงตั้งตะการตั้งงานตาอยู่ โอเคเข้าไปข้างในได้ไหม enter อาจารย์โอเคโอ้โหนี่ไง อพาร์ตเมนต์ของนายแบรี่อเลน โอ้โห หลังจากทำงานเสร็จขอนอนหน่อยได้ไหม <laughs> ทำงานเสร็จโอ้โหสวยมากเลยเนี่ยนี่มันอพาร์ตเมนต์ของเบอร์รี่อเลนหรือไงเนี่ย แบรี่หรือเบอร์รี่อเลน <laughs> พูดชื่อเรียกน่ากินเลยทีนี้ โอเคปะ เราก็ต้องมีอะไรให้ทำอีก เนาะมันก็คืองานที่เราต้องทำนะครับ เออแต่ผมก็อยากลองสำรวจนะว่ามีอะไรบ้าง นี่นี่นี่ถ้าถ้ามีในตำนานนี่วิ่งไปเลยป๊าบโอ้ยเร็วเร็ววิ่งเกินวิ่งเกินอันนี้วิ่งอยู่วิ่งอยู่ ปุ๊บนี่ปุ๊บนี่ <laughs> นี่กระโดดนี่กระโดดปุ๊บนี่โอ้โหโคตรมีมปั๊บนี่ ปั๊บ <laughs> โคตรมีมทุกคนเฮ้ยมันปีนนี่ได้ด้วยเหรอ โอ้โห โคตรเจ๋งปีนตึกได้ด้วยไม่ต้องง้อไม่ต้องง้อสไปเดอร์แมนโอ้โหยิดเคโคตรเท่อะ ไอ้คิดถ้าใช้พลังบูนี่เท่าไหร่วะเนี่ยเราลองดูลองดู ปุ๊บไอ้โอ้โห อุ้ยใช้ไม่ได้ใช้ไม่ได้เฉย อุ้ยแต่วิ่งได้แค่นี้ นี่นี่นี่ไม่งอไม่งอโอ้โห โอ้ยวิ่งไต่ตึกได้ด้วยโอ้โหชอบชอบอ่ะเดี๋ยวทิ้งงานแบบ เฮ้ยมันมันวิ่งบนตึกได้ด้วย เนี่ยเนี่ยเนี่ยกระโดด หุยโคตรเท่อะ โคตรเท่เท่จัดเท่จัด เท่จัดไปบนเมืองข้างในข้างในเมือง นี่เป็นชานเมืองอยู่ วิ่งวิ่งเข้าไปในชานเมืองก่อน ชานเมืองอยู่ไหนวะนี่นี่นี่เฮ้ยเนี่ยเนี่ยตึกนี้ตึกนี้ นี่โอ้โหโคตรเท่วิ่งบนตึกได้เลยโคตรเท่อะ นี่โอ้โหอยู่บนตึกโอ้โหเร็วเกิน ปุ๊บปลดพลัง โอ้ยปลดพลังกะจะปลดพลังบนตึกมามีให้ up skill ด้วย skill by point สิบแปด damage boost speed อัพให้หมดโอเคหมดแล้วมามาดูกันว่าพลังเราจะเยอะขนาดไหน คุยไวอยู่นะเนี่ย คิดไปเองหรือเปล่าแต่ boost ไวกว่าโอ้โหข้ามมิติ มิติควอนตัมอือหือหือ stamina น่าจะเยอะขึ้นแต่น่าจะต้องชาร์จให้นานขึ้น Flash Time นี่นี่โอ้โหต่อยโคตรแรงต่อยแรงขึ้น อือ up โคตรสมดุลเลยผมนี่ต้องการปลดระเบิดช่วยโลกใบนี้ ให้ได้มากที่สุด นี่วิ่งบนน้ำวิ่งบนน้ำกระโดดป้าบพลังพลังลูกหมุนมีม ปุ๊บความเร็วที่กำหนดป้าบกระโดดปั๊บนี่ปีนปีนตึกปีนตึกปีนตึก ปุ๊บนี่นี่โอ้โหโคตรเท่นี่ไม่ง้อไม่ง้อไม่ง้อทางเว้ยไม่ง้อทางอันนี้บินเลย โคตรมันนะโอ้โหเดี๋ยวกระโดด กระโดดโคตรสูงทุกคน Flash Time Flash Time Flash Time ไม่ใช่ Flash Time ไม่ใช่ เกือบลืมแล้ว ต่อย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 โอ้เรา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 อุ้ยมีระเบิด bomb ให้แก้ได้ปั๊บ นี่ต่อยปั๊บโอเค มาทำภารกิจของเรากันเถอะ ภารกิจที่แสนจะทรงเกียรติ นั่นคือการปลดระเบิดนี่เป็นการตบป่าแล้วบอกว่านะ <laughs> ตกระเบิดแบบใดเนาะโอเค level up แล้ว level up แล้วเปิดระเบิดโอเคมีที่ boost สามอัน ผมจะก่อนว่าจะให้สมดุลนะฮะ เออไงดีอะ แต่เฮนี่ไม่ต้องไม่ต้องใช้หรอกมั้ง damage stamina Boost speed เนี่ยก็คือถ้าเราเปิดโหมด boost speed มันก็จะแรงขึ้นนะผมจะเอา speed แล้วกัน วิ่งธรรมดาแรงๆไปเลยนะฮะเราจะได้ถึงที่หมายเร็วๆ นี่ แรงขึ้น หลายเท่า ไม่ง้อ boost speed แรงจริงนะทุกคนดูดิ วิ่งเร็วๆแต่ก็ง้อ boost speed อยู่ดี <laughs> โอ้ยชนตึกใจเย็น ใจเย็นนายชาย นี่นี่นี่ไม่ง้อไม่ง้อปุ๊บ นี่เฮ้ยกระโดดลงมาจากที่สูง ปังเฮ้ย Flash time Flash time ไม่ใช่ นี่มาดิ ไม่หวั่น ไม่หวั่นมามากอุ้ยพลังหมดชิบหายแล้วรู้ว่าเพิ่งพลังหมดโอเคเดี๋ยววิ่งรอบ เขาเรียกว่าเป็นการ warm นะครับวิ่งบนตึกเขาเรียกว่าเป็นการ warm เช่นกันไป let's go boost time โอ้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  โอ้เร็วเกินเร็วเกินเร็วเกินขีดกำหนดวิ่งวิ่งโอ้โหบนตึกโคตรเท่โคตรเท่เท่ระเบิดเท่ไปไหนเท่ไปพี่ชาย วิ่งไปวิ่งไปมาดิมาดิ มาดิให้หมดแก๊งเลยมาดิ haste boost speed แล้วก็อัพ flash speed flash time speed อ๋อ flash time speed ก็คือเวลาเรานั่นไงใช้พลังแล้วมันจะได้เยอะขึ้นครับพลังมันจะได้นานขึ้นโอ้โคตรเท่เลยพี่ชาย โอ้โหโคตรเท่อะไอชุดสีฟ้าได้ป่ะ โคตรเท่ ไป let's go boy โอ้ยผมจะขึ้นบนนะพี่พี่ครับผมจะขึ้นบน เฮ้ยมาดินี่ไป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  โอ้ คนแหลก มาดิ นี่บูท โอ้ โอเคมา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 ตายยกเรือ ยกลำไปต่อ let's go มาขอพักหน่อยขอพักหน่อย มีงานได้เต็มเลยเนี่ยโอ้โหมาเดี๋ยวคลิปนี้ก็เดี๋ยวผมจะพอเพียงเท่านี้แล้วกันนะฮะถามว่าทำไมเร็วจังนะฮะก็เพราะว่า ผมคิดว่าแบบนี้ก็อยากให้ทุกคนลองมาเล่นดูนะครับผมคิดว่ามันสนุกมากเลยนะสำหรับแบบนี้นะครับพอเวลาวิ่งแล้วมันมีท่านี้ด้วยแหละ คือมันใช่เลยเว้ยคือมีมนี้ด่วนจีเลยนี่ นี่ปุ๊บนี่ นี่มีมนี้ด่วนจีเลย นี่โอ้โหโคตรโหด นี่ นะคือมีมนี่มาเลยนะทุกคนเออใช่นะทุกคน มาคลิปนี้ก็พอเพียงเท่านี้แล้วกันนะฮะสำหรับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์นะฮะไม่ต้องกดแชร์ก็ได้ถ้าคุณขี้เกียจแล้วก็กด subscribe ให้ด้วยนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวพอเพียงเท่านี้แล้วกันนะฮะเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายสวัสดีครับกับแบรี่อาเรนนะฮะทุกคน